I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของทูเลนนะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่า jungle โคตรเก่งนะครับ เป็นตัวที่แบก damage ได้นะ มีทั้งแบบ damage ที่แรงแล้วก็สามารถที่จะ burst พวกตัวบางๆเนี่ยได้นะครับ แถมยังมีความสามารถที่ไหลได้อีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะ เรียกได้ว่าหยิบไปเล่นได้ทุก rank นะครับสำหรับฮีโร่ตูเลนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็มาดูการฟาร์มกันนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยเราจะอัพเป็น skill สองนะ คือเริ่มเกมมาเนี่ยต้องรีบอัพนะครับ เพราะว่าอ่า stack ของ skill สองเนี่ยมันจะได้สาม stack นะ จะทำให้แบบเราเก็บ passive แล้วก็สามารถฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็แท็กกลางนิดนึงนะครับ ตามธรรมเนียมนะ ยิ่งถ้าเราเป็นทูเลนเนี่ย ยิ่งต้องการของนะครับ ต้องเป็นไปได้เนี่ยควรจะแท็กนะ แต่ว่าตรงนี้ยังไงใจเย็นนะครับ โอเค ไม่ได้ kill เลย ออกมาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้ assist นะ แต่ว่าเลือดเราไม่พอมาดิ เนี่ย พยายามในการเก็บ stack นะครับ คือเราพยายามปา skill หนึ่งให้โดน อ่าสามแฉกนะ แล้วก็สไลด์ skill สองให้ข้ามนะครับ มันก็จะได้ในส่วนของ passive เนาะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปรีก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเลือดเราจะไม่ค่อยพร้อมนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรารอเล่นตรง fight มังกรดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเล่นด้วยนะ มาอยู่นะเพื่อน แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเก็บ dark ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องรีบเปิดนะ ยังไงแพนด้า ได้นะ โอ้โห ไม่ได้ kill สักตัวเพื่อน โอ้โห แพนด้าเอาหมดเลย อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเรื่อยๆนะ ตัวเรา คือตัวเรามันจะเก่งตอน อ่า ได้มงกุฎเวทนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะฟาร์มไปก่อนนะ ตรงนี้เหมือนว่า โอ้โห โอเคยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าแพนด้าเราล่วงไปแล้วดิ เกมนี้เราอาจจะต้อง อ่า ค่อยๆเล่นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ย ยังไง ไม่ได้ passive ด้วย ช็อตนี้คือพลาดจริง ไม่เป็นไรครับ เราก็กลับมาฟาร์มต่อนะ เรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอได้ทางด้านอาโกนี่ก่อนนะ เกมนี้เนี่ยเราเจอเป็นพวกตัวบางๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Tulen จะเล่นสบายมากนะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไหลนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูกันในเกมอีกครั้งนะ ว่าจะได้ไหลหรือเปล่านะครับ เกมนี้ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นตัวที่ damage จัดเหมือนกันนะ ต้องระวัง ซี ซี ดีๆนะครับ เกมนี้ผมไม่ได้ขึ้นเป็น เขาเรียกว่าอะไร อ่า รองเท้ากัน ซี ซี ด้วยนะ ยังไง โอ้โห โอเคได้อยู่นะ เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งตัวนะ ถือว่าเก็บคิวมาเพิ่งได้ค่านะ หลังจากที่ assist มาแล้วเจ็ดตัวนะครับ เหลือจะเชื่อ ก็ฟาร์มไปก่อนครับ เรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราขึ้นเป็น อ่า โลกิเคิร์ดนะครับ หรือว่าดาบฟาร์มเรานะ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็พยายามแยกหาตังค์นะ ยิ่งถ้าเรากดมาโซโล่เนี่ย late game เราต้องแบก damage นะครับ ต้นเกมถ้าเกิดเอรันดอร์ทำเราไม่ได้เนี่ย เราสามารถที่จะกดเขาในช่วง late game ได้นะครับ เพราะว่า damage ทูเลนในช่วง late game เนี่ย คือโคตรแรงนะครับ แต่ว่าเกมนี้เพื่อนเราก็เล่นดีอยู่นะ โอเคลัดได้ครับ ตอนนี้ผมก็ตังอันดับหนึ่งนะ ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ถึงแม้เราจะตายนะ แต่ว่าการเงินเราก็เยอะอยู่นะ พยายามเก็บ stack ให้ได้นะครับ เหมือนจันติว่าวนะ โอเคได้คิวนะครับ เหมือนว่าฟลอเรนติโนเนี่ยจะ ulti ว่าวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นทางด้านอากูนี่เลยนะครับ เพื่อที่จะเอา damage แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้พลังชีวิตด้วยมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราก็ฟาร์มนะครับ เรื่อยๆครับ ในการเล่นเนี่ยก่อนจะออกป่าเนี่ยเราก็พยายามเก็บ passive ให้ได้นะครับ เลี้ยง stack หรือว่า Thunderclap นะ เพื่อที่จะ เอามา fight หรือว่าเข้า fight นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ damage เยอะนะ โอเค แล้วเพื่อนเหมือนจะเล่นกันนะครับตรงนี้ แต่ว่าเพื่อนร่วงไปแล้วสองตัวดิ ยังไง โอเค เก็บมาได้นะครับ แล้วไม่ได้ kill ด้วยนะ ก็สำหรับ ulti ของ Tulen นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรา ยิง last shot ได้หรือว่าได้ kill เนี่ย ulti เราจะ cooldown ไวมากนะ น่าจะ late game น่าจะสองวิสามวิได้มั้ง ไม่เกินนี้นะครับ มันจะทำให้เราแบบไหลได้นะครับ แล้วก็ จะมี passive หรือว่า Thunderclap เนี่ยรอบตัวนะครับ ยังไง มาดิ โคตรแรงนะครับตอนนี้ อย่างนี้ไหลนะครับ เรียบร้อยได้หมดอย่างนี้ ใจเย็นครับไวโอ ช็อตหน่อย ผมไม่ถึง เกือบได้ quad kill นะ เสียดายปะ เกือบได้นะครับ ถ้าไม่โดนแบบไวโอยิงก่อนเมื่อกี้คือ ไหลยับยับนะ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ถือว่า เฮ้ย โอเค แล้วผมจะกดแข็งทำไมวะเนี่ย โอ้โห เสียแข็งฟรีเลย ตรงนี้ไม่น่าจะขึ้นได้นะ รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเกิดแล้วนะครับ เล่นหรือเปล่าเพื่อน ตอนนี้เรา น่าจะ สไลด์สองไปช็อตแล้วก็หนึ่งโดนเนี่ย คือ ulti ยิงตายได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวบางๆนะ อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ ต้องถอยนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น อ่า ทางด้าน มงกุฎก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา damage เวทก่อนนะ โอ้โห เพื่อน ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เกิดมาใหม่ก็ จังหวะเมื่อกี้พลาดจริงนะ ประมาทไปหน่อยนะ สไลด์ไปโดนทางด้านคิกซี่นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มหา item ก่อนนะ รู้สึกว่า ช็อตเมื่อกี้คือเหมือนจะพลาดกันตายแล้วก็เกมพลิกนะครับ ไม่ตายนะ ถือว่าตัดต่อไปนะ โอ้โห ไวโอเหมือนจะยิงแรงมาก แพนด้าเอาให้หมดเพื่อน โอเค ค่อยๆนะครับ รอ skill นะ ยังไง TuLen ไม่ไม่ใช่ TuLen ดิ เอรันดอร์ เออ ไปเรียกชื่อตัวเองเฉยเลย ขึ้นได้เนี่ย แต่ว่าฟอร์เรนเกิดอะดิ ไม่น่าจะได้นะครับ เลือดเราไม่พร้อมนะ แถมเป็นฟอเรนติโน่ด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มหาเลือดไปก่อนนะ ได้นะ คือตอนนี้เรามีทางด้าน รีอาร์เบสซิ่ง นะครับ เป็นไอเทมที่แบบดูดเลือดได้ดีนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
ฝั่งตรงข้ามไฟกัน
An enemy has
ฟอเรนตายนะครับ เหลือแค่ไวโอ แล้วก็เหมือนจะเอรันดอร์นะ สองตัวนะครับ เฮ้ย อย่างนี้ได้นะ เรียบร้อย มามงกุฎเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้ น่าจะแค่ช็อตสองทีแล้วก็ skill หนึ่งโดนเนี่ย ยังไงก็ตายนะครับตอนนี้ แต่ว่าเอรันดอร์มีทอยอะดิ ยิงไม่เข้าเลย ตีบ้านเพื่อน โอเค เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูดเลือดจาก creep ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ปาเก็บ stack เรื่อยๆนะครับ ช็อตเรื่อยๆนะ ตัว TuLen เนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นระยะได้นะครับ ไม่มี ulti อะดีเพื่อน เฮ้ย ulti ว่าวนะ อย่างนี้โดนนะ โอเค โดนนะ จุบหรือเปล่าเพื่อน โหไม่ตายว่ะ ใจเย็นนะครับ ตัวเราเป็นตัวไคได้นะ คือถ้าเรามี passive เนี่ย เราสามารถที่จะไคเก็บระยะได้นะครับ ค่อยๆเล่นไปครับ พยายามเนี่ย หนึ่งสอง แล้วก็เก็บ passive นะครับ แล้วก็วิ่งหา gank ได้นะ ถ้าเกิดว่ามี passive เนี่ย ก็คือวิ่งไล่ฆ่าได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดักตรงนี้นะครับ แล้วเอรันดอร์มาไง เรียบร้อยหนึ่ง อย่างนี้ไหลครับ เรียบร้อยอีกสอง อยู่ไหนเอ่ย อ้าว อย่างนี้โดนหมดครับ โอเค คอสคิว ยังไงฟลอเรนติโน่ ไม่ทันวะ โอ้โห อดเมกาเลย ไม่เป็นไรครับ อย่างนี้เราก็น่าจะจบบ้านได้นะ เพราะว่า fight เดียวคือได้มาสี่ตัวนะ คุ้มมากนะครับ ยังไงฟลอเรนต่อไปก่อน เกือบตุยนะครับเมื่อกี้ อย่างนี้ก็ตีบ้านเลยเพื่อน โอเค ตีบ้าน โอเค จี จี ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ การเล่น อ่า ทูเลน jungle นะ ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับ ที่สามารถที่จะ หยิบได้ทุก rank นะครับ เป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็เก่งมากนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ